โอเคแกนั่นแหละไปใกล้ร่มก่อน
โอเคโอเคแค่นี้ได้ลงไล่แล้วทำเล็บนิดลำบากนี่
แม่จำไม่ได้วันนี้เลยนั่นน่ะ
เอาเอาหัวมันด้วยสิ
ได้แม่แม่ไปอยู่วัดได้หรือไม่ก็มาอยู่กรุงเทพ
เออจะอยู่เยกันอยู่ได้สามคน
น้องไหลก้องบ้านเลยลูก
หลายของคนเดียว
แล้วเมย์ก็ให้ปลวกอยู่เลยเด็ก
แล้วลายของใจเหรอบ้านไม่ใช่ไปไหนนี่ลายของ
น้องเออรอบเสียดายแต่บ้านอบอุ่น
ไม่ไม่กายปลวกปลวกปลวกกับนู่อยู่เลยบ้านนั้น
มันอบอุ่นนี่ลูก มันน่าอยู่
เอาปุ่นเนี่ยมีซี่ลั่งอยู่กันสองคน
นั่นไง
<laughs>
นี่ลืมนับไก่ไปไหมเหรอ
โอ้มันมีสี่คนลืมไป
น้อง
คิดตึงเจ้าเว้ยวันนี้ไปเอาเจ้าวะ
อย่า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 น้องอย่าอย่า
เอา
เดี๋ยวแม่นอนไม่หลับ
แต่ลุงเต้นแกรู้นะว่าใครอันเอิดแกว่าเปื่อน
อย่าเอิดอย่าเอิดพี่เจน น้องร่าตัวเดียวน้องร่า
อะไรที่เปลี่ยว
เฮ้ยพี่เจนเล่นอะไรวะ เอ้ย
เรื่องนี้ต้องคุยกับไอ้เปรี้ยว
โอ้โหพี่เจนเอิดลุงเจนพี่เจนเอิด
อ่ะแกรู้อยู่อ่ะแกต้องเอิดเคย
อย่าเอิดอย่าเอิด
มีคนเดียวนี่เด็กแกเรียกอีอยู่
อืม อีกน้องอีกลุงเจนอยากน้องกันอยากไม่พอเลย <laughs> ที่คนเดียวแต่อยากน้องว่าอี แกอย่าว่าพื้นนะน้องลองแกดิ
อีลี่
ยังไม่ได้เรียกอี
แกแกเดี๋ยวว่า
แกเรียกลี่อย่างเดียว
ไม่แกเรียกกับแม่กับอีเจ้าบางทีกับอีเจน แล้วแต่อารมณ์แก
ยิงพี่เจนนี่เอิดนัดเลย
น่ากลัวจัง
ลุงเจนเออพี่เจนเออแต่
ในนั้น ใช่ ที่เราข้างๆใช่ไหม ใช่
ว่านี่ปีไม่ค่อยไปตีมานอนด้วยเลย
ป่าไปตะ
เขียนไม่ได้ก่อน เออเดิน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 แล้วก็ขาวหวานใจ
โอเคโอเคลงไล่นานี้ทำแบบนี้ลำบากนี่ หนังมันคนต้นก็รักเรอยู่
อืมแค่ว่าอะไรมันทำไม
บายเคนี่เล่กันนั่น
น้องกับเจ้าน้องมาเมกันนะ
จ้า
แล้วน้องแล้วน้องไปตรังเมไปตรังได้
แล้วน้องไปตั้งแต่กะเวมานี่แหละ
โอ้แล้วถ้าน้องไปน้องไปนอนนู่ไม่ดีว่าเออเบอร์น้องต้องท่องก้องให้ลูกค้าแล้ว
เออไปเล่นกันล่างไปไป
จ้า ได้หมดเลย
เมย์จะลงลงไว้ตัวกันเดี๋ยวนินตา
เจ้าตัว
แม่แกเนี่ยนะ
ไปเจนให้ฟัง นินตานินตาไปเจนให้ฟัง
ครับตัวเจ้าเมเป็น